กลับมากันอีกแล้วตามคำเรียกร้องค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ครัวสจปลาแม่น้ำค่ะทุกคน ชื่อเนี้ยเป็นชื่อใหม่ ชื่อเดิมก็คือชื่อร้านมามะแซบลำนารายณ์นะคะ รอบนี้เรามากันตอนเย็นๆค่ะ รถเยอะไปหมดเลย แต่ไม่เป็นไรจ้า ร้านเนี้ยที่จอดรถเขากว้างขวางมากเลย รับได้หลายสิบคันเลยค่ะทุกคน บรรยากาศยามเย็นก็ดีไปอีกแบบหนึ่งนะคะ จัดแสงจัดไฟถ่ายรูปออกมาสวยเลยค่ะ เป็นไปตามคาดค่ะ ห้องแอร์ลูกค้าเต็มเลย ไม่เป็นไรค่ะ เรานั่งในสวนด้านนอกก็ได้เนอะ เดินขึ้นไปหาที่นั่งและสั่งอาหารกันดีกว่าค่ะทุกคน ห้องแอร์คนแน่นแบบไม่ต้องสืบเลย บรรยากาศร้านนะคะ มีรถเข้าออกตลอดเวลาเลยค่ะ แน่นไปหมดทุกส่วนของร้านเลย บรรยากาศก็ดีเหมือนเดิมค่ะทุกคน เรียกได้ว่าลูกค้าแน่น แม่ครัวไม่ว่างกันเลยทีเดียวเชียว ไม่เชื่อก็ลองดูสิคะ มีใครว่างไหมเนี่ย บรรยากาศร้านยามเย็นเนี่ยได้มุมถ่ายรูปสวยไปอีกแบบเลยนะคะ ขอไปแอบถ่ายห้องแอร์กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ ได้ยินมาว่าวันนี้มีเหมาจัดงานวันเกิดด้วยนะคะ เพื่อจะไปขอแจมด้วยสักหน่อยอุ๊ยเห็นแล้วอยากกินมากเลยค่ะทุกคน นี่เรามาขอเขาถ่ายนะคะเนี่ย ร้านนี้กลางวันว่าคนเยอะแล้วกลางคืนเยอะกว่าอีกค่ะ ไปดูอาหารกันสักหน่อยดีกว่าค่ะทุกคน เมนูนี้ก็คือปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะคะทุกคน น่ากินมาก เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงคิว แต่จะเป็นของโต๊ะไหนตามไปดูกันดีกว่าค่ะ ร้านนี้พนักงานเสิร์ฟอาหารเยอะมาก ไม่ต้องกลัวว่าจะได้อาหารช้าเลยค่ะทุกคน บริการดีประทับใจมากค่ะ เมนูนี้เรียกว่ากุ้งอบวุ้นเส้นน่ากินเวอร์ เดี๋ยววันหลังต้องมาลองสักหน่อย บรรยากาศร้านก็ดี อาหารก็อร่อย ที่จอดรถก็กว้างขวาง ไม่มาไม่ได้แล้วนะ ระหว่างที่เราถ่ายทำวิดีโออยู่เนี่ย ก็มีลูกค้าเข้ามากันเรื่อยๆเลยนะคะ คิดดูกันเอาเองนะว่ารสชาติอร่อยหรือไม่อร่อยค่ะ มารอบหน้าต้องมาแย่งชิงห้องแอร์มั่งแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเย็นมาก แม่ครัวของเราคนนี้ไม่ใช่ใครเลยค่ะ เจ้าของร้านของเรานั่นเอง
ปลากระพงนึ่งมะนาวปลา นึ่งซีอิ๊วนะคะปลาบู่ที่ร้านก็มีสดๆแต่นี่รับรองเลยค่ะ ไม่เหมือนใครเหมือนนะคะเนี่ย <laughs> รับรองความอร่อย
เจ้าของร้านของเราสจมยุรียืนยันความอร่อยขนาดนี้ไม่มาชิมได้หรอคะ และนี่คืออาหารของเราค่ะ ทอดมัน ยำแซลมอนกุ้งสด และเมนูใหม่แนะนำนี่เลยปลากดใส่หน่อไม้ดองค่ะทุกคน รสชาติคือกลมกล่อมมาก ของกินที่เราสั่งไปมาแล้ว ถ้ายังไงขอตัวไปชิมก่อนนะคะ